วันนี้เรามีลำโพงตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันครับ นั่นก็คือ SoundcoreGlow คือมันมีเรื่องราวที่แปลกมาก เพราะรีวิวของมันเนี่ยแตกเป็น สอง เสียงแบบชัดเจนสุด ๆ เลยครับ ฝั่งหนึ่งก็คือหลงรักดีไซน์ของมันมาก แต่อีกฝั่งหนึ่งก็วิจารณ์เรื่องเสียงแบบไม่มีชิ้นดีเลย วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ นี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่ว่า ลองดูความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญสองเจ้านี้สิครับ ต่างกันแบบสุดขั้วเลย ฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นลำโพงดีไซน์ดีที่สุดแห่งปี แต่อีกฝั่งกลับบอกว่าการตอบสนองความถี่มีปัญหาในระดับวิทยาศาสตร์เลยนะ คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาล่ะ เรามาเริ่มสืบกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มจากฝั่งที่ชื่นชมลำโพงตัวนี้กันก่อน มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้คนจำนวนมากตกหลุมรัก SoundcoreGlow ทั้งในเรื่องดีไซน์และฟีเจอร์ต่างๆ ครับ เรื่องแรกเลยที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน คือดีไซน์ครับ มันสวยจริง ๆ มีคนถึงก็บอกว่าดูดีมีสไตล์ยิ่งกว่าดาราซะอีกนะ ตัวลำโพงหุ้มด้วยผ้าคุณภาพดีมาก แล้วก็มีdetail เล็ก ๆ ที่น่าทึ่ง อย่างโลโก้ด้านหน้าเนี่ยครับ วัสดุมันให้สัมผัสที่นุ่ม ๆ เหมือนแปรงแต่งหน้าเลย พอได้ลองจับแล้วจะรู้สึกได้เลยว่างานประกอบมันพรีเมียมและแน่นหนาจริง และนี่คือไฮไลท์ของจริงเลยครับ แสงไฟ RGB คือมันไม่ใช่แค่ไฟธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็น light show ที่ปรับแต่งได้ทั้งด้านบน และด้านล่างของตัวเครื่องเลย รีวิวเจ้าหนึ่งบอกไว้เลยว่า แสงไฟมันน่าทึ่งกว่าลำโพงไซนีที่เคยเห็นมาทั้งหมด โดยเฉพาะเวลาอยู่ในที่มืดๆนะ โอ้โห มันสร้างบรรยากาศได้สุดยอดมาก นี่คือจุดขายที่ทรงพลังสุดๆ ของเขาเลยครับ แล้วถ้าดูแค่สเปคบนกระดาษนะ Glow นี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่จากรุ่นพี่อย่าง Flare ทู ที่ดังมาก ๆ เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเสียงดังขึ้นกำลังขับเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ วัตต์ แบตก็อึดขึ้นจาก สิบสอง ชั่วโมงเป็น สิบแปด ชั่วโมง แถมยังทนทานกว่าเดิมด้วยมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด และที่สำคัญที่สุดคือการเอาช่อง Audio AUX ที่หลายคนเรียกร้องกลับมาด้วย เรียกว่าดีขึ้นในทุกๆ ด้านเลยก็ว่าได้ เอาล่ะ เราพูดถึงข้อดีมาเยอะแล้ว ทีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนของเรื่องราวกันบ้างครับ เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงมากที่สุดของลำโพงตัวนี้ นั่นก็คือ เรื่องเสียงนั่นเอง ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ้า ถ้าสเปคมันดีขึ้นหมดทุกอย่าง แล้วเสียงที่คนบ่นๆกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ปัญหาที่ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันแบบลงลึกในเชิงเทคนิคกันเลยครับ ก่อนจะไปต่อขออธิบายคำศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับคำว่าการตอบสนองความถี่หรือ frequency response เนี่ย พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการวัดว่าลำโพงตัวนั้นซื่อสัตย์กับเสียงต้นฉบับแค่ไหน ลำโพงในอุดมคติเนี่ยควรจะให้กราฟที่เรียบหรือ flat ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้ไปเร่งเสียงย่านใดย่านหนึ่ง หรือไปลดเสียงย่านอื่นจนผิดเพี้ยนไปจากที่ศิลปินตั้งใจไว้นั่นเองครับ เอาละครับ ผลการวัดทางวิทยาศาสตร์ก็เลยเจอต้นตอของปัญหาหลักๆ สอง จุดในเสียงของ SoundcoreGlow ครับ อย่างแรกคือเสียงแหลมย่านสูงๆเนี่ยมันถูก boost ขึ้นมามากเกินไป จนเกิดเป็นเสียงที่เรียกว่า sizzly คือมันเป็นเสียงฉี่ๆซ่าๆที่ฟังดูไม่เป็นธรรมชาติเลย ส่วนปัญหาที่ สอง คือเสียงย่านกลาง ดันหายไปซะงั้น ซึ่งย่านนี้เป็นย่านที่หูของเราไวที่สุดนะครับ พอเสียงกลางมันหายไปเนี่ยมันกระทบกับคุณภาพเสียงโดยรวมแบบเต็มๆเลย แล้วสาเหตุมันมาจากไหน คำตอบมันซ่อนอยู่ข้างในครับ อยู่ที่การออกแบบ driver นี่เอง รุ่น Flare สอง ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ driver สองตัวยิงเสียงออกมาข้างหน้าตรงๆ แต่พอมาเป็นรุ่น Glow เขาเปลี่ยนมาใช้ driver ใหญ่ๆ แค่ตัวเดียว แล้วยิงเสียงลงข้างล่างแทน เพื่อให้เสียงมันกระจายออกไปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ พอเปลี่ยนมาใช้ driver ตัวเดียวปุ๊บ สิ่งที่หายไปเลยอย่างแรกคือ เสียงสเตอริโอครับ เสียงมันกลายเป็นโมโน ซึ่งหมายความว่ามิติการแยกเสียงซ้ายขวาที่ทำให้เพลงมันมีเวทีกว้างๆเนี่ย มันหายไปเลย เสียงดนตรีจะรู้สึกเหมือนถูกอัดอัดรวมกันอยู่ในจุดเดียว มันเป็นการแลกความสมจริงของเสียงเพื่อให้ได้การกระจายเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองครับ แถมการที่ driver มันหันลงพื้นไม่ได้หันเข้าหาคนฟังตรงๆ ก็อาจจะทำให้ความคมชัดของเสียงลดลงไปด้วย และแล้วเราก็มาถึงหลักฐานชิ้นสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่จะมาไข ทุกอย่างให้กระจ่าง และทำให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของลำโพงตัวนี้ นี่แหละครับ ราคาของมันอยู่ที่ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ กับฟีเจอร์ทั้งหมดที่ให้มา ทีนี้พอลองเอาไปวางเทียบกับคู่แข่งตัวเป้ง ๆ ในตลาดนะ โอ้โห เห็นภาพเลย อย่าง เจ บี แอล Flip หก นี่ก็ปาเข้าไป ร้อย ดอลลาร์แล้ว ส่วน Bose Devolve Plus วี ทู นี่ยิ่งไปไกลถึง สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์เลยครับ ราคาของ Glow ที่ถูกกว่ากันเยอะขนาดนี้แหละ ที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่าความคุ้มค่าที่ได้มา มันคุ้มกับคุณภาพเสียงที่ต้องแลกไปหรือเปล่า โอเค รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดแล้ว ทั้งข้อดีเรื่องดีไซน์ แสงไฟ ฟีเจอร์ และราคา เทียบกับข้อเสียเรื่องคุณภาพเสียง คำถามคือ สรุปแล้ว SoundcoreGlow เนี่ย มันเหมาะกับใครกันแน่ จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราสามารถแบ่งกลุ่มคนที่เหมาะกับลำโพงนี้ได้เป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ที่ต่างกันชัดเจนเลยครับ กลุ่มแรกคือสายปาร์ตี้ที่น่าจะรักลำโพงตัวนี้มาก กับอีกกลุ่มคือนักฟังหูทอง ที่อาจจะต้องมองหาตัวเลือกอื่นแทน สำหรับกลุ่มแรกสายปาร์ตี้ บอกเลยว่าตัวนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับให้ความสำคัญกับบรรยากาศดีไซน์สวยๆ แสงไฟวิบวับเป็นหลัก ต้องการลำโพงที่เสียงดังกระหึ่มทนทานกันน้ำได้ เอาไปเปิดในงานสังสรรค์ได้สบายๆ โดยที่ไม่ได้มานั่งจับผิดรายละเอียดเสียงอะไรมากนัก ในราคาแค่นี้ Glow ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ แต่ถ้าเป็นนักฟังหูทอง หรือคนที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพเสียงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ต้องการความเที่ยงตรงของเสียง มิติสเตอริโอที่สมจริง และรู้สึกไวกับเสียงแหลมที่มันไม่เป็นธรรมชาติ ลำโพงตัวนี้อาจจะทำให้ผิดหวังได้ครับ และการมองหาตัวเลือกอื่นที่เน้นเรื่องคุณภาพเสียงโดยเฉพาะ อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่า เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าลำโพงตัวนี้ดีหรือไม่ดีหรอกครับ แต่มันอยู่ที่ว่ามันดีและเหมาะสำหรับเราหรือเปล่ามากกว่า ซึ่งนี่เป็นข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองนำไปตัดสินใจกันดูครับ